เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว ถูกถูกแล้วก็ดีดี เครือข่ายแล้วก็ไม่ต้องมีเห็นผลเร็วดีอย่างนี้
วันนี้ผมอยู่กับพี่ วันเพ็ญคุณทวีหรือว่าพี่จุกครับสวัสดีครับพี่จุกครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจใช้เพียวอ่ะ
ก็ว่ามันตอนที่แรกเลยว่ามันไม่มีสารเคมีแบบแฟนฉีดยาง่าย
ครับ
เราฉีดยา
ฉีดเองด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ฉีดเองฉีดง่าย ไม่เมาไม่อะไรเนี่ย ไม่แพ้
แปลว่าเมื่อก่อนเวลาใช้เคมีฉีดอ่ะ
โหมันแย่แบบพอฉีดแล้วอะไปทำงานไม่ไหวปวดหัวมั่งอะไรบ้างเนี่ย
มันมีผลเรื่องสุขภาพ
มีผลปวดหัวเราส่วนมากจะปวดหัวแล้วทำงานอื่นไม่ค่อยไหววันที่ว่าฉีดยานั่นเราจะทำอื่นไม่ค่อยไหว
จะเจอปัญหาเรื่องอะไรบ้าง
ปัญหาก็นี่แหละเรื่องพวก ตัวต่อไอ้ลวกไอ้ใบเหลืองเป็นแคนเกอร์อะไรแบบนี้แหละ
ครับ ครับ
ส่วนมากแล้วก็ลูกมันจะร่วงอะไรแบบนี้แหละ ใช่ปัญหานะ
เมื่อก่อนเนี่ยแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการเคมีอยู่แล้ว
เคมี พอจะนั่นก็ไปซื้อยามาฉีดพ่น <chuckles>
อืม แล้วมันได้ผลดีไหมฮะ
มันก็ได้ผลมั่งแต่มันก็ไม่ค่อยดีอะนะมันก็เหมือนกันกับ ยังไงอะ
ทำไมอะพอใช้ไปแล้วก็ มันจำเป็นต้องใช้ปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มัน ฉีดไปฉีดไปแบบมันก็เหมือนว่ามันไม่รู้สึกแล้วอะ <chuckles> จ้ะมัน
แล้วทำไงอ่ะอย่างนั้น <laughs>
เราก็ต้องหาเปลี่ยนอะไรใช้ไว้เนี่ย
คือก็เปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆ
ใช่
พวกยาหนอนยาแคงเกอร์
ยานอนไม่ได้ใช้เลย
เชื้อราอะไรพวกนี้ไม่ใช้เลยอ่ะ
ไม่ใช้เลยไม่ใช้เลยแต่มันมีปัญหาเรื่องมดอย่างเดียวที่ใช้
แล้วใช้เพียวมันเอาอยู่อะครับ
อยู่ไม่เห็นมีหนอนชอนใบก็ไม่มีเลยไม่เคยมีเลยหนอนชอนใบตั้งแต่ใช้มา
เหรอ
ใช่
เฮ้ยพี่ต้องยืนยันกับพี่น้องเกษตรกรนะเพราะว่า
ไม่มี หนอนชอนใบนี่ นั่นเลยหนอนชอนใบก็คือไม่มีเลยอะหนอนชอนใบอะ
3,000 3,000 4,000เนี่ยขึ้นมาเป็น
3,000 ลูกอะจ้ะ
5,000 ลูกอย่างเงี้ยเลยเหรอฮะ
5,000 ลูกก็ได้เก็บได้
ผลผลิตได้เยอะขึ้น
จ้ะได้เยอะขึ้นเดือนหนึ่ง1 เดือนฉีดที
พี่ฉีดห่างขนาดนั้นเลยเหรอ
ห่างเพราะไม่ได้ฉีดบ่อยอะฉีดเป็นเดือนจ้ะ
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
นี่ถ้าเกิดว่าตามแนะนำเนี่ย10 วันครั้ง15 วันครั้งนี่จะเป็นยังไงเนี่ย
ใช่ ปกติเขาจะแนะนำว่า15 วันครั้งแต่นี่ใช้เดือน1
ครับ
เดือน
เดือนละครั้งใช้เพียวอย่างเดียวเหรอฮะ
<chuckles> เดือนละครั้งใช่เดือนละครั้งนี่แหละจ้ะ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยก็ตัดหญ้าแค่นั้นตัดหญ้าใส่น้ำ
ปกติปลูกมะนาวมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับพี่
<chuckles>
จุก
ก็ทำอยู่แบบนี้จ้ะก็ถึงว่าก็ ทำอยู่แบบนี้
คนอื่นเขาทำง่ายอย่างนี้ไหมฮะ
ไม่รู้จ้ะแต่เมื่อก่อนนี่ก็ทำมันยุ่งยากแหละฉีดยาแล้วก็ยังไม่หายก็ต้องฉีดซ้ำบางทีอะไรแบบนี้นะ
ครับ
จ้ะก็ต้องดูแต่นี่ ฉีดแล้วก็ปล่อยเดือนนึงก็เดือนนึงก็มาฉีดครั้งหนึ่ง
คิดเห็นว่าใช้เพียวและครั้งนี้สามารถตอบโจทย์ในการเพาะปลูกของเราได้ขนาดไหนจะใช้ต่อไหมหรือว่าจะ
ก็
ลองเปลี่ยนยี่ห้ออื่นดูบ้าง
ใช้ต่อไปเรื่อยๆจ้ะ
<laughs>
เพราะว่าเห็นแปลงนี้แล้วจะใช้ต่อไปเรื่อยๆจ้ะเพราะว่าแปลงเก่าไม่ได้ใช้ตั้งแต่แรกแต่แปลงนี้ใช้ตั้งแต่แรกนี่ตั้งแต่เริ่ม
โอ้ ตอนใช้กับทุเรียนนี่เป็นไงบ้างครับ
ทุเรียนอะทุเรียนก็ดีแตกยอดดีแล้วก็ไม่ค่อยเป็นเชื้อรา
ทุเรียนนี่เพิ่งปลูก
เพิ่งปลูกได้ปี
เชื่อไหมว่าเพียวจะดีอย่างในโฆษณา
ไม่เชื่อหรอกทีแรกไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อเลยแล้วทำไมพี่จุกตัดสินใจซื้อมาใช้ล่ะ
<laughs> ก็ว่ามันนั่นอยากจะเปลี่ยนไม่ใช้สารฆ่าแมลงอะจ้ะก็เลยว่าอ่ะลองดูที่แบบเนี้ยลองดู มาฉีดลองแล้วก็ ฉีดไปแล้วก็มองมันก็ดี
กี่วันฮะกี่วันถึงเห็นความแตกต่าง
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
มันแตกต่างยังไง
ไอ้แบบว่ามันไงมันดูมันเขียวมันเหมือนมันเขียวแล้วมันจะสดมองมันจะเขียวอะเขียวหน่อยๆนะเริ่มนั่นแบบเนี้ยแล้วก็ลองใช้ไปอีก
ครับ อืม
แบบเนี้ยเพราะเรายัง ไงอะ ก็อยากจะลองอะที่ว่าเนี่ย
อา แล้วพออย่างช่วงแรกมันเขียวแล้วระยะต่อไปล่ะ
ระยะต่อไปอะมันก็จะเริ่มแตกยอ
อีกช่วงหนึ่งมันเป็นยังไง ครับ
ดมา แล้วก็จะออกดอกมาพร้อมยอดมั่งอะไรมั่งวันนี้
อืม
มันจะมีดอกมาเรื่อยแล้วก็มันมีเป็นชุดๆออกมานะ
ครับ ครับ
ลูกมันก็ผิวมันก็สวย
อืม
ใช่แล้วก็แบบเนี้ยมันก็มีดอก
เคมีกับการใช้อินทรีย์ มันแตกต่างกันยังไง
ไอสารเคมีถ้ามันออกมันก็ออกบางทีมันก็หลุดร่วงมั่ง
ครับ
จ้ะมันแบบเนี้ยมันออกมั่งร่วงมั่งอะไร
อืมอันนี้เลยเรื่องของลูก
ใช่มันเป็นโรค
แล้วพอใช้อินทรีย์ล่ะ
อินทรีย์มันออกมามันก็ไม่ค่อยร่วงอะจ้ะมันก็ติด
แข็งแรง
แข็งแรงจ้ะติดผลอยู่เนี้ยนะแล้วก็ไม่ค่อยหลุดร่วง
ในส่วนของโรคแมลงล่ะฮะก่อนหน้าที่ในช่วงที่ใช้เคมีอยู่โรคแมลงที่เป็นปัญหาคืออะไรบ้างแล้วก็หลังจากใช้เพียวแล้วเนี่ยแก้ไขได้ยังไง
ปัญหาก็โรคหนอนช้อนใบโรคแคนเกอร์อะไรนี่แหละ
ครับ
เชื้อรา
อืม
จ้ะที่ว่าเป็นมากอยู่นะ แต่ว่า
ใช้เคมีแก้ไขปัญหา หายไหมฮะ
จ้ะ มันไม่ค่อยหายอะ <laughs> มันไม่หายอะ
อืมแล้วพอมาใช้อินทรีย์ล่ะ
อินทรีย์มันก็จางไปเรื่อยนั่นไปเรื่อยอะ
ครับ
เหมือนว่ามันก็เบาไปเรื่อยหายไปเรื่อยจ้ะก็เก็บได้เรื่อยอะไรได้เรื่อยอะจ้ะมันมีตลอดไม่ขาดช่วง
ครับ อืม
ใช่
คิดไหมว่า จ่ายตังค์ซื้อเพียวมาใช้แล้วเนี่ยมันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปอะ
คุ้ม <laughs> ว่าคุ้มอะ ไม่เสียดายอะที่ว่าซื้อมาใช้นะ
ครับ
จ้ะก็คุ้มค่า
ถ้าพูดถึงไม่มีเพียวสักตัวหนึ่งและพี่จุกไม่อยากใช้เคมีเนี่ยจะประสบความสำเร็จแบบไหน
มันก็ต้องฉีดแล้วฉีดอีกแล้วก็เหนื่อยร่างกายก็แย่ไงสารเคมีนะ
ครับ
มันก็ฉีดมันก็แย่แล้วก็มันก็ไม่ได้อย่างดังใจอะ
อืม
คือมันก็ไม่เขียวขึ้นไม่อะไรฉีดแล้วฉีดอีกก็เหนื่อยละ <laughs>
อื ม
แต่ว่าถ้าใช้ไอ้นี่ฉีดไปเราก็ไม่ร่างกายเราก็ไม่แย่แล้วเราก็ฉีด
ครับ
มันก็ได้ผลนะ
อา
เรื่อยๆสำคัญตรงที่เราปลอดภัย
พอใจหรือยังกับการแตกดอกออกมาอย่างนั้นนะครับ
พอใจแล้วนะ
พอใจแล้วนะฮะการตัดสินใจที่มาใช้ผลิตภัณฑ์เพียวแล้วก็ตอบโจทย์ในการทำเกษตรของพี่จุกอะไรบ้าง
มันเขียวแล้วมันก็มีลูกให้เก็บตลอดมีดอกมีอะไรให้เก็บตลอดนะได้ผลผลิตตลอดอ่ะ
ครับ
จ้ะ แล้วก็ปุ๋ยเคมีเราก็ไม่ต้องใส่มาก
ครับ
จ้ะมันก็ลดต้นทุนได้หน่อยนะจ๊ะ
ถ้าอย่างนี้เนี่ย
แล้วก็ปลอดสารไม่ต้องกลัวสารเคมีจ้ะ
ปลอดสาร ครับ
พอเราฉีดอะไรนะ
ครับ
ฉีดพ่นนะไม่ต้องกลัวสารเคมีมันจะ ต่อร่างกายเราเนี่ย
เดี๋ยวส่วนใหญ่เขามาถามเรื่องอะไรกัน
ถามเรื่องว่า มีลูกเก็บไหมอะไรเนี่ยเขาจะถามว่ามีลูกเก็บไหมช่วงนี้
ครับ
เราก็บอกว่ามีมันก็มีเรื่อยมีตลอดนะเขาว่าของเขาไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้
อะฮะ
จ้ะ
คือมันแตกต่างกันนะ
จ้ะมันแตกต่างกันคือนี่มันจะมีเก็บตลอด
ครับ
จ้ะแต่ของเขาพอหมดก็ไม่มีเลย
แล้วเขาไม่เอาใช้เพียวไปบ้างเหรอครับหรือว่าพี่บอกเขาไหม
จ้ะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้บอกเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่ได้บอกเพราะว่าเราต้องลองใช้ก่อนให้เห็นผลก่อนนะแล้วก็
เออ อืม
ถึงจะบอกได้
แต่วันนี้บอกได้หรือยังครับ
บอกได้แล้วจ้ะให้ใช้เพียวไปว่ามันปลอดภัยแล้วก็ผลผลิตก็ดี เนี่ย
ครับ
โรคแมลงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
อืม
แบบนี้เรา แค่นี้นะ
อา <laughs>
<laughs> จ้ะ ก็